ไม่ให้เล่นบอลแล้วนะ ไม่ให้เล่นบอลแล้วนะ
เอาลูกแม่ให้
เย้ได้แล้ว
ใช่
ไปดิอุ้ยชน รุน เฮ้ยขอลอกหน่อยละกัน
อุ้ยวันนี้ขยันจังเลย
บ้านทำไม่ยังเนี่ย
เมาเกรดมา
เกรดสี่
เอ้ย เราซ้ำอ่ะ
วันนี้เกรดออกนี่ ยับยุยี่ขนาดนี้เลยเหรอลูก
ครับครับ
ดาก้า
ครับ
ดาก้าซ้ำชั้นน่ะ
หรอครับ
มันเหรอครับอะไรก็เนี่ยซ้ำชั้นนะลูก แล้วก็ไม่อ่านหนังสือเลยแม่เห็นทีไรเล่นบอลทุกทีเลยอ่ะ ป่าไม่ให้เล่นบอลแล้วนะไม่ให้เล่นบอลแล้วนะไม่ให้เล่นบอลแล้วนะ ป่าไม่อ่านหนังสือเลยอ่ะ
งั้นเราทำกันบ้านกันไหมจะได้เล่นสบายใจ
ก็เป็นสี่เสร็จแล้วในที่สุดขอบคุณมากมาก
กลับบ้านไปอ่านหนังสือเลยป่าเผื่อจะซ่อมได้ โหแล้วดูยับยุยี่ไปหมด ทำไมดาก้าไม่ตั้งใจเรียนเลยอะลูก
ก็ผมว่าผมตั้งใจนะครับแล้วตอนผมสอบผมก็ผมทำได้นะครับ
ทำได้แล้วจะตกได้ยังไงอะ
ไม่รู้อะครับ ผมขอโทษนะครับ
เทอมหน้าดาก้าต้องตั้งใจเรียนนะลูก
ผมตั้งใจเรียนครับ
คุณครูครับแล้วก็เกมที่สั่งได้แล้วนะครับแล้วก็แผ่นเกมก็จะอยู่ในนี้นะ ยังไงคู่มือการเล่นก็มีในนี้นะครับลองศึกษาดูนะ
เอาลูกแม่ให้
ได้แล้ว
วันนี้ดีได้เกมได้จ้ะ
แล้วเราไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็คุณครูเดี๋ยวเรื่องการผ่อนชำระนะครับก็ตามที่เราตกลงกันไว้นะครับก็คือจะแบ่งจ่ายที่เดือนละ 2,000 จำนวน 5 งวดนะครับตามที่เราตกลงกันไว้ยังไงก็ฝากคุณครูช่วยส่งให้ตรงด้วยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีผลต่อเครดิตของครูเองนะครับ โอเคไงผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานก็จะอยู่ในกล่องนะครับโอเคครับขอบคุณครับ
เฮ้ย นี่ก็มืดละสงสัยพ่อกับแม่เราคงหลับแล้วแน่เลยเดี๋ยวเราไปเปิดเกมเล่นหน่อยดีกว่าเพราะเรายังไม่ง่วงเลย แล้วเราจะเล่นเกมอะไรดีอะเกมนี้ก็เล่นแล้วเกมนี้ก็เพิ่งเล่นจบเอง เฮ้ยเกมนี้ดีกว่าเมื่อวานเรายังเล่นไม่จบเลย เฮ้ยไปไปไปเดี๋ยวมันตามทันมันอยู่ข้างหลังเลย ไปไปขับไป โอ้โหอะไรเนี่ย ไปดิ เฮ้ยมันเจอกันอีกละเฮ้ยชน โอ้โหช่วยหน่อย ช่วยด้วย จะตายแล้ว
เอ้าเช้าแล้วฮาริสไปไหนเนี่ย สงสัยอาบน้ำอยู่มึง เอ๊ะแต่ข้างล่างปิดไฟอยู่เลยนี่ สงสัยยังไม่ตื่นแน่เลย ฮาริสตื่นยังลูก อะไรเนี่ยเล่นเกมแต่มืดยันเช้าเลย ไม่ได้แล้วไม่ได้ละโทรทัศน์ก็ไม่ปิดค่าไฟยิ่งแพงๆอยู่ตื่นเลยตื่นโอ้ไม่ไหวไม่ไหวอย่างเงี้ยไม่ได้นะ พรุ่งนี้ต้องผ่อนแล้วนี่ เราจะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายเนี่ย
ไปแม่กลับบ้านกัน
จะรีบกลับไปไหนแล้วลูก
ผมก็จะรีบกลับไปเล่นเกมไง
แม่มีประชุมตอนเย็นหนูกลับไปอ่านหนังสือก่อนนะลูกนะรอแม่แป๊บนึง
โอ้ยจะประชุมแล้วเอกสารไปวางไว้ที่ไหนเนี่ย เมื่อวันก่อนก็อยู่ที่นี่ เอ้ย เอ้า แล้วทำไมเกรดอับดุลมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ไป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 ประชุมไป
พี่มน
คะ
โมหาเอกสารไม่เจอแต่ดันมาเห็นเพิ่งเห็นว่าใบเกรดเมื่อวันก่อนนะคะเป็นของอับดุลน่ะ
อืม
ที่ซ้ำชั้นนี่ของอับดุลนะ แล้วพี่มนได้ของใครไปเอ่ย
เดี๋ยวขอพี่ดูก่อนนะ
ค่ะ แต่หน้าซองก็ดาก้า
เอาอันนี้มันของฮาริสนี่เดี๋ยวขอพี่ดูข้างในก่อนนะ
แต่ข้างในอะคะค่ะ
เอา นี่มันของดาก้านี่
เออ ข้างในซองสลับกันน่ะ โอ้ยแต่โชคดีอะดาก้าไม่ตกอะดาก้าได้สี่หมดเลย
รีบไปเตะบอลกันไหม
อืมงั้นเดี๋ยวเราไปหาแม่ก่อนเรานะ
เอาอับดุลมาพอดีเลย เนี่ยแม่โบได้ใบเกรดผิดมา ไหนอับดุลลองเปิดดูซิว่าของอับดุลน่ะได้ของใครไปเพราะของอับดุลอยู่ที่แม่โบอะ
ไหนมาดูสิ
โอ้ อ้าว ผมได้ของหาลิศอะครับ
อ๋อของฮาริสอยู่ที่อับดุล
ไหนขอดูหน่อย โอ้ สองเพียบ
ก็ดีนะดีกว่าตก
ใช่ถือได้
แต่ของอับดุลอยู่ที่นี่ครับ อันที่ซ้ำชั้นคือเป็นของอับดุลน่ะ นี่อับดุลดูสิเกรดของอับดุลน่ะ
เฮ้ย ตกจริงๆด้วย
อ้าวแล้วของผมอะครับ
ดาก้าได้สี่หมดเลยลูกเทอมนี้
Yes yes โอ้ อับดุล นายอย่าไปเครียดเลยเครียดไปเขาแค่นั้นน่ะอับดุลไปเตะบอลกันเถอะ
เฮ้ยไม่ต้องเครียด เครียดไปก็เท่านั้นแหละ ไปเตะบอลกัน ไปเตะบอลกัน นายไม่ใช่เรา นายไม่รู้หรอก
โอ้ ไม่ต้องมาเสียเวลาแล้วไปกัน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 ไม่ต้องมาเสียเวลาไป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 
น่าสงสารเขานะ ของเรา สงสารเราก่อน
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ อย่างน้อยฮาริสก็ผ่านนะ
ยังผ่อนไม่หมดเลย
อะไรนะคะ
อ๋อเปล่าค่ะเซอร์ไพรส์
เฮ้ยนั่นไงแม่ แม่กลับบ้านกันจะไปเล่นเกม
มานี่เลยนั่งก่อนเลยเนี่ยดูสิเนี่ยเกรดของตัวเองเป็นไงมั่งมีแต่22เนี่ย ใช่ของผมเหรอ ดูสิล่ะใช่ไหมชื่อของตัวเองเนี่ย เล่นแต่เกมไปจะรีบกลับบ้านจะเอาเกมมาคืนเขาสักที
โอ้
ไปให้ไว
โอ้เกมอยากคืน
เอ้าพี่คะแล้วไม่ประชุมเหรอคะ
Action
เฮ้ยพวกนายทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า ครับเดี๋ยวผมก็อยากไปครับ
เดี๋ยวแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ
ก็อยู่ที่ห้องสมุดนะครับ เอ้าก็พวกผมนอนอยู่ที่ขอ เอ้าไม่นะครับคุณอาทินจะขอ คือคุณถามให้ผมจะลาดไว้ตรง ไปทำกันมา ขอ
ดีเราจะได้หลอกด้วย ดีเราจะได้หลอกด้วย ดีเราจะได้หลอกด้วย
หลอกอีก
ดีเราจะได้หลอกด้วย เออดีเราจะได้หลอกด้วย เออดี
Action
มาเออ
เดี๋ยวก่อนนะดาก้าดูสนใจมากกว่าอับดุลได้นะ
สี่ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยคนละอุ้ย
เด็กชายประเสริฐ
นึกว่าจะได้เกรด30,000 30,000 30,000ละ
เขินเหรอ
โอ้วันนี้ตื่นเต้นจังเราจะได้ sorry โอ้โหวันนี้ตึง
อ้าว
อ้าว อ่ะต่อไป ผมพูดเลยนะครับแม่คงไม่ให้เราเล่นบอลแล้วอ่ะโอ้แม่เราคงไม่ให้เราเล่น
ฝนตกหนักนะคะ ฟองชั่วขณะ
แล้วก็เดี๋ยวเรื่อง การชำระนะครับ ก็จะที่คุณครูคุยกับผมไว้นะ ก็จะแบ่งจ่ายที่5งวด ครับแล้วก็
ก่อนดิ
ครับแล้วก็เดี๋ยวเรื่องการผ่อน
ของผมจริงๆอ่ะ จริงๆด้วย
โอ้อับดุลอย่าไปเครียดเลย
นายไม่ใช่เราหรอกนะผม รีบไป
ออกมาโจะออกมาโกออกมาโปจริงจริงสิงกัน อยู่ตรงนี้อาเธอกับฉันสนุกสนานให้ฮากันไป ออกมาลอง ออกมาลุย ออกมาคุยทำได้เต็มใจ อยากให้เราทำอะไรที่แห่งไหน ก็ขอบอกมา ส่งเสียงเข้ามาหน่อย